เราจะพาคุณผู้ชมไปฟังนะคะเสียงของคนรุ่นใหม่นะคะของคนอุบลราชธานีกับการเลือกตั้งในปีนี้แน่ว่าเป็นจังไดอ่ะไปฟังกันค่ะ
ครับ
สีนี้ไปเลือกตั้งไหมคะ
ไปค่ะ ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองแน่นอนค่ะ
แล้วคนที่อยากได้มาพัฒนาประเทศต้องเป็นคนแบบไหน
เป็นผู้นำแล้วก็เข้าสู่เข้าถึงชนบทได้แล้วก็ทำได้จริงค่ะ
นโยบายพรรคที่ต้องการคือนโยบายอะไร
แบบไม่เพ้อฝันเกินไปแล้วก็ทำได้จริง แล้วก็ไม่ไม่มากจนเกินไปค่ะ
สำหรับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ ผมจะไปเลือกตั้งเป็นครั้งแรกครับผม สำหรับพรรคที่จะไปเลือก ขอเป็นพรรคที่ ขอพรรคที่เป็นนโยบายที่ชัดเจนครับผม นโยบายที่ ที่หาเสียงนำไปใช้ในอนาคตได้ครับ แล้วก็สำหรับคนนะครับ จะเลือกคนที่ซื่อสัตย์สุจริตครับ ไม่โกงบ้านโกงเมืองครับ เข้าถึงประชาชนได้ครับ ไม่ถือเนื้อถือตัวครับผม
ไปครับเพราะว่าผมนะครับเป็นเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ มีสิทธิ์ครั้งแรกในการเลือกตั้งระดับประเทศแบบนี้นะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับ ที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะครับสำหรับพรรคนะครับที่ผมจะเลือกนะครับก็คือพรรคที่มีนโยบายนะครับที่จะก้าวนำประเทศของเราไปสู่ข้างหน้าได้ดีที่สุด ครับสำหรับคนนะครับผมก็จะเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับที่จะพึ่งพาได้แล้วก็นำพาประเทศของเราไป ให้ถึงที่สุดครับ
รู้สึกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้